बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีในช่วงเย็นวันที่สองซึ่งตรงกับวันพฤหัสนะที่สองมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่วงเย็นๆนะครับจะได้นำมาวัตถุมงคลของหลวงพ่อปานนะฮะ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนี่แหละนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยนะครับ เอามากับพี่น้องได้ชมนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราววันนี้ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมนะครับอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผมนะครับ ท่านก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับและท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับ ด้วยเบอร์โทรนี้แหละอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับหมายเหตุไว้เลยนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์มันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ หรือพี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆชมเป็นครั้งแรกนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอเพราะว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเนี่ยมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ แล้ววัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเนี่ยผมไม่ได้ใช่ไม่ใช่ได้มาจากสนามพระนะครับเราได้มาจากตระกูลเก่าแก่นะครับผมไปเก็บสะสมตามตระกูลที่เป็นตระกูลเก่าแก่จริงๆตระกูลกหบดีตระกูลอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาไม่ได้เล่นพระกันเนี่ยนะก็เก็บกันมายาวนานนะจากต้นตระกูลของเขานะครับผมก็นำมาให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเสือหลวงพ่อปานนะที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เขาเรียกว่า หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะฮะ ชื่อบางทีเนี่ยอาจจะขัดขัดหูนะ <laughs> แต่ชาวบ้านสมัยก่อนเขาเรียกอย่างนั้นนะครับเขาเรียกอย่างนั้นนะครับเรามารู้จักประวัติหลวงพ่อปานก่อนดีกว่านะครับ หลวงพ่อปานนี่พอผมได้มานี่ส่วนมากก็จะมี เพื่อนฝูงคนรู้จักมาขอแบ่งไปหมดนะฮะมาขอแบ่งไปหมดก็จะไม่ค่อยได้มีเอามาทำวิดีโอสักเท่าไหร่พอมาปั๊บเนี่ยมีคนมาขอแบ่งเลยนะมีคนมาขอแบ่งเพื่อนฝูงเนี่ยมาเอาไปนะครับคนรู้จักมาเอาไปทั้งนั้น บางทีพวกญาติๆก็มาเอาไปนะครับ อันนี้ผมได้มานานแล้วล่ะนะฮะได้มานานแต่ไม่เคยได้ทำวิดีโอนะฮะวันนี้ผมจะเอามาทำวิดีโอให้ฟัง เรามารู้จักประวัติหลวงพ่อปานก่อนนะฮะเนี่ยหลวงพ่อปานนี่รูปร่างหน้าตาท่านเป็นอย่างนี้ท่านเป็นพระผู้เฒ่านะครับ ท่านเกิดในยุคปีสองสามหกแปดนะฮะในรัชสมัย รัชกาลที่สามนู่นนะครับเรียกว่ายาวนานเลยทีเดียวนะครับ เคยบวชเป็นเณรเคยเคยบรรพชาณวัดอรุณ ราชวัดลารามนะครับ หรือวัดแจ้งนะครับแล้วอุปสมบทก็คือบวชจากวัดนี้แหละนะครับ แล้วท่านเป็นพระที่ เก่งทางด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับเดินธุดงควัตรนะเดินธุดงค์อยู่เรื่อยๆนะเป็นกิจวัตรเลยนะครับ ด้วย ความเข้มขลังพลังจิตที่สูงมากของท่านเนี่ยเวลาท่านเดินธุดงค์เนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถ เอาตัวรอดจากในป่าดงพงไพรได้ตลอดเพราะท่านมีพลังจิตสูงมีพระเวทสูงนะครับ และวัตถุมงคลของท่านที่ได้สร้างไว้นี่ปรากฏชื่อเสียงแล้วก็หายากมากราคาแพงมากก็คือเกี่ยวกับเรื่อง พวกเสืออ่าพวกเสือแกะนี่นะฮะเสือแกะหลวงพ่อปานเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเสือแกะเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับที่ราคาแพงมากหลักแสนหลักหลายๆแสนและก็หลักเป็นล้านๆขึ้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับมีทั้งประเภทเสือปากอ้าปากหุบนะฮะมีทั้งเสือสาริกา ก็คือแกะจากปลายเขี้ยวตัวเล็กๆนะครับไอเสือตัวเล็กๆเนี่ยหายากมาก อ่าไม่ค่อยได้พบเจอเสือตัวเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ แล้วก็มีพวก นอกจากเขี้ยวเสือแล้วรูปถ่ายของท่านตะกรุดของท่านล้วนแต่เป็นของหายากทั้งสิ้นนะครับพวกเหรียญพวกอะไรนี่ก็รู้สึกว่าท่านไม่ได้ปลุกเสกอ่าเป็น เขาสร้างว่าสร้างมายุคหลังนะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือประวัติของท่าน ท่านมรณภาพปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสามพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนี่ก็ มรณภาพก่อนหลวงพ่อเทศวัดสัทเลหนึ่งปีนะฮะ ก็เรียกว่า เป็นพระในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยเลยนะครับปีเป็นพระยุคปีพศสองพันสี่ร้อยนะครับ แล้วท่านที่เก็บนี้ ในปีที่หลวงพ่อปานมรณภาพนี่ท่านมีอายุประมาณ เท่าไหร่นะ สี่สิบกว่าปีนะฮะ ประมาณสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยปีที่หลวงพ่อปานมรณภาพเนี่ยท่านที่เก็บนี้มีอายุสี่สิบเจ็ดปีนะ นะครับเป็นคฤหบดีเป็น ผู้ที่มีวาสนาบารมีมากเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมเป็นศิษย์หลวงปู่สุขนะครับที่ท่านเก็บมานี่นะ แล้วท่านก็คนที่เก็บเนี่ย ท่านเสียไปห้าสิบปีแล้วนะครับ แล้ว มรดกพวกนี้ตกทอดมาอยู่ที่รุ่นลูกของท่านลูกของท่านตอนนี้อายุเก้าสิบนะครับ อายุเก้าสิบกว่าเนี่ยผมก็เลย ท่านเมตตาผมนะท่านเมตตาผมท่านก็เลยแบ่งมาให้ผมบูชาเพราะท่านอายุเยอะมากนะฮะอายุเยอะมากอายุเก้าสิบกว่าแล้วนะครับ นี่แหละก็จึงได้ของเหล่านี้มานะครับ ทีนี้ เราก่อนที่จะ ก่อนที่จะชมตัวจริงนะฮะชมตัวจริงก็คือเราจะเริ่มต้นจากเสือเนี่ยเขาเรียกว่าเสือสาริกานะครับ มันตัวเล็กมากแต่นี้ตัวเล็กขนาดไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพดีกว่าที่ถ่ายไว้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญเหรียญบาท เสือตัวนี้มีขนาดเล็ก ประมาณนี้ท่านท่านชัดไหม ผมเห็นเงาสะท้อนของตัวเองก็ตกใจ <laughs> นะครับพอมันมันมีแสงแดดมาด้วยนะมันสะท้อนหรือเปล่าในในวิดีโอสะท้อนหรือเปล่าไม่รู้นะตัวเล็กนิดเดียวนะครับเสือสาริกาหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับตอนนี้เรามาดูรายละเอียดจากรูปดีกว่านะครับแล้วค่อยดูตัวจริงนะ นี่ เลี่ยมทองไว้อย่างดีนะครับเลี่ยมทองอันนี้ขยายนะถ่ายภาพขยายนะครับ แล้วท่านจานเห็นไหมฮะท่านจานยันเนี่ยตัวเล็กขนาดไหนแต่ว่าจานยันครบนะ จานยันครบนะครับนี่เห็นไหมครับ เขี้ยวเสือเป็นปลายเขี้ยวนะเป็นปลายเขี้ยวนะครับ เนี่ยท่านดูอย่างเนี้ยนอกจากประวัติดีแล้วนะนอกจากประวัติดีแล้ว คือธรรมชาติก็ดีด้วยอ่าธรรมชาติก็ดีด้วยธรรมชาติเก่าดูง่ายนะครับรอยจาน เนี่ยเล็กขนาดจิ๋วเลยนะครับเสือขนาดจิ๋วแต่ว่าจานนี่เป็นไงครับ ไม่เทกระโหลกกะลาเลยนะเนี่ยดูรอยจานนี่เห็นไหมใสเลยนะครับ ใสเลย นี่ไหมครับ ทองก็เป็นทองโบราณนะเห็นไหมครับ เนี่ยการแกะก็แกะจากของมีคมจากเนี่ยไม่ใช่กรอไม่ใช่เจียนะครับแกะแบบโบราณโบราณเลยนะครับเสือตัวนี้มีอายุเกินร้อยกว่าปีนะ มีอายุเกินร้อยกว่าปีนะเกินร้อยยี่สิบอ่ะ เกินร้อยยี่สิบนะครับ อ่าเดี๋ยวดูต่อไปนะครับเห็นไหมรอยจานชัดเลยเนี่ยคราบไคลเห็นไหมมีลั่นมีราวนะครับปลายเขี้ยวนะ อ่า นี่รอยจานอยู่ใต้ล่างนี่ มีจาน ขนาดเล็กขนาดไหนก็ยังปรากฏอ่า ยันกอหญ้านะ เนี่ยเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือมันจะลักษณะธรรมชาติเขี้ยวเสือนะมันจะกลมนะ เนี่ยมันจะกลมอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเขี้ยวเสือตัวจริงเลยนะครับตัวจริงเลย เนี่ยดูทองสิครับ แล้วดูรอยจานสิครับอยู่ก้นเนี่ยอยู่ก้นอยู่ก้นเสือเนี่ยนะดูรอยจานดิแล้วก็ดูรูเขี้ยวนะดูรูเขี้ยวนะครับ อืมมันสะท้อน นั่นท่านเห็นไหม เนี่ยขยายให้ดูนะ นี่ท่านเห็นไหมครับรอยจานเล็กขนาดไหนก็จานสวยนะครับเล็กขนาดไหนก็จานสวยไม่ใช่กะโหลกกะลาเลยนะครับ นะเก่ามากเก่ามากนะครับ เก่ามาก อ่าดูต่อ นี่หน้าตา หน้าตาเป็นไงครับ หน้าตา เนี่ยเล็กมากนะครับ เอาหลายๆมุมนี่ ใสเลยไหมครับความเก่าของเขี้ยวเนี่ยใสเลยเนี่ยตัวนี้ตัวลือตัวลืออะไรพวกนี้นะท่านจานนะครับ ดูดิ โอ้โหเสน่ห์อ่ะเสน่ห์สุดๆอ่ะนะครับเสน่ห์สุดๆประวัติดีด้วยนะเก็บกันมาเป็นร้อยปีนะครับเป็นร้อยกว่าปีแล้ว นี่ท่านเจ้าของนี่ตอนที่หลวงพ่อปานตายท่านก็อายุประมาณ อ่าเท่าไรล่ะห้าสิบเจ็ดแล้วมั้ง ที่บอกตะกี้เนี่ยนะครับ นี่ อือหือนี่บางส่วนมีผุด้วยนะเห็นไหมครับดูง่ายง่ายเสือตัวนี้ดูง่ายมากนะเสือสาริกาหลวงพ่อปานเนี่ยดูง่ายมากเลยนะตัวนี้สุดๆเลยนะผมว่าตาเปล่าด้วยซ้ำนะดูง่ายตาเปล่าเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับคราบใครเป็นไง คุณดูคราบดิคุณดูคราบที่เขาเก็บกันมาที่เก็บทับถมกันมาเนี่ยนะ เห็นไหมครับ กล้องผมนี่คุณสมบัติพิเศษก็คือจากชัดอยู่แล้วเมื่อใส่กล้องก็จะทำให้ไม่ชัดทำให้เบลอนะครับคุณสมบัตินี้หายากนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าอย่างนี้ดีกว่ากล้อง <laughs> ขยายดีกว่ากล้องนะฮะขยายดีกว่ากล้องขยายภาพดีกว่า เนี่ยเก่าอย่างเงี้ยดูง่ายมากนะเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวแต่ที่ถ่ายนี่ขยายให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับ นี่หน้าตาเห็นไหมครับหน้าตา เสือปากหุบนะครับ เนี่ยเล็กขนาดไหนก็ยังแกะสวยเหมือนตัวใหญ่นะแกะสวยเหมือนตัวใหญ่เลยนะครับ มีรอยจานเต็มตัวด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับไม่รู้จะง่ายยังไงอีกแล้วนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ อืมเห็นครับ ดูธรรมชาติท่านสังเกตดูคนที่ดูเขี้ยวเก่าเป็นงาเก่าเป็นกระดูกเก่าเป็นเนี่ยนะครับ ท่านก็จะรู้เลยว่าเนี่ยเขี้ยวเสือแท้นะครับแล้วก็เก่าจริงนะเก่าจริงรอยจานเก่าจริงนะครับ แล้วก็เนี่ยลายมือหลวงพ่อเลยนะครับ นี่ดูสิครับ นี่เห็นไหมครับ ทองโบราณด้วยนะ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่แหละครับปลายเขี้ยว เขี้ยวเสือจะรูกลมๆอย่างนี้นะครับนี่เขี้ยวเสือจะรูกลมๆอย่างนี้นะ ดูรอยจานนี่ครับเล็กขนาดไหนก็ยังจานครบนะจานยันกอย่านี่เห็นชัดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลือลือเนี่ยนะฮะ สวยๆนะไม่รู้จะสวยยังไงอีกแล้วนะครับ สำหรับเสือสาริกาตัวนี้ครบสูตรจริงๆนะครับครบสูตรมาก เนี่ยหน้าตานะฮะเสือปากหุบ สาริกานี่หน้าตาเนี่ยสูบหน้าตาให้ดูเลยเนี่ย โอ้โห สุดๆนะตัวนี้บอกสุดๆนะสุดๆจริงๆนี่ ดูคราบใครอะไรต่างๆนี่นะ คือ คล้องตัวเดียวเที่ยวได้ทั่วไทย <laughs> คล้องตัวเดียวเที่ยวได้ทุกได้ด้วยทั่วไทยเลยนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้นะอ่ะ มาดูของจริงนะเนี่ย <laughs> มาดูของจริง นะมาดูของจริง ของจริงมันเล็กมาก ของจริงเล็กมาก นี่ ปลายเขี้ยวนะครับอันนี้เป็นปลายเขี้ยว นี่เห็นไหมครับ ปลายเขี้ยว ที่ถ่ายภาพให้ดูตะกี้เนี่ยอันนี้เลยนะครับแต่ มันเล็กมากแล้วผมจะซูมได้ไหมเนี่ย ผมจะซูมกล้องได้ไหม นี่นะครับ นี่ไหมครับ อันนี้ซูมกล้องให้ดูอันนี้ตัวจริงนะตะกี้ภาพนะครับตัวจริงนะครับอันตะกี้ถ่ายภาพให้ดูนะครับ อันนี้ตัวจริง ดูสิครับดูคราบใครดู การแกะไม่ใช่การกรอนะครับไม่ใช่กรอจากเครื่องนะแกะจากของมีคมนะครับแบบโบราณนะ นี่รอยจานชัดเจนนะครับ ทองคำเป็นทองคำโบราณนะครับทองคำดอกบวบนะครับ ด้านหน้ามีลั่นมีล้าวด้วยนะ นี่มีลั่นมีล้าว นี่ เสือสาริกานะครับเสือสาริกาขนาดเล็กของหลวงพ่อปานนะ พุทธคุณนั้นทางด้านเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาด นะครับ เมตตามหาอำนาจ ครบสูตรนะครับ คงกระพันชาตรีครบสูตรนะครับ สำหรับเสือตัวนี้นะครับขนาดเล็ก ในวงการเล่นกันในราคาหลักหลายๆแสนหลักเป็นล้านเลยนะครับ นี่ดูยันเนี่ยดูยันความ กล้องไม่โฟกัสเห็นไหมครับ โน่นนะเห็นไหมครับ การจานยันเล็กขนาดไหนก็ ก็จานยันได้งดงามนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนมาก งดงามชัดเจนมากนะครับ โน่นนะครับ เล็กมากนะครับตัวนี้นี่แหละครับเสือสาริกา หายากกว่าตัวใหญ่อีกนะครับหายากกว่าตัวใหญ่ ครบสูตรนะฮะยันครบสูตรเลยนะครับ นี่จานยันครบสูตรและธรรมชาติมาเต็มนะธรรมชาติมาเต็มนะครับ เนี่ยธรรมชาติมาเต็ม ตัวจริงเราขยายไม่ชัดนะครับตัวจริงเนี่ยเราขยายจากกล้องไม่ชัดนะครับเดี๋ยว รีวิวให้ชมสั้นๆอีกครั้งหนึ่ง จากภาพถ่ายดีกว่านะจากภาพถ่ายก่อนจะไปชิ้นอื่นนะครับ ก่อนจะไปชิ้นอื่นเรามารีวิวตรงนี้อ่านี่เห็นไหมครับ อ่านี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ชัดเจนนะนี่เห็นไหมครับ นี่ รอยจานรอยเนี่ยนะครับ นี่ดูนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับใต้ฐานเป็นอย่างนี้ภาพถ่ายจะชัดกว่านะนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ คราบไคลอะไรต่างๆนี่โอ้ชัดนะครับนี่ ธรรมชาติใสปิ้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่หน้าตานี่ความเก่าดูง่ายเลยเนี่ยรอยปาดรอยอะไรนี่ชัดเจนนะครับ นี่ นี่ นี่เห็นไหมครับ อืม เนี่ยท่านก็ดู ดูเอาก็แล้วกันว่างดงามขนาดไหนดูง่ายขนาดไหนท่านก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่เล็กประมาณนี้นะครับ โอเคอันนั้นคือหนึ่งชิ้น อ่านี่หนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับหลวงพ่อปานความจริงผมมีให้ชมถึงสามชิ้นนะแต่ว่ามันจะยาวเกินมีภาพถ่ายด้วยนี่ภาพถ่ายอันนี้ ภาพถ่ายของท่านนะครับอันนี้ นี่มีรอยจานของท่านด้วยนะครับแต่ว่าเอาไว้ วันหน้าดีกว่านะครับเอาเอานี้ เอานี้ก่อน อันนี้ท่านเลี่ยมไว้ใช้เลยนะเลี่ยมไว้ใช้ดูกรอบ ที่เป็นกรอบพลาสติกเนี่ยนะครับ ลั่นร้าว แตกเป็น อย่างนี้เลยครับแล้วรูปภาพของท่านนี่ดูดิ นี่รูปภาพนะครับ อ่า เนี่ยรูปภาพของท่านจะเก่ามากเห็นไหมครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ อ่าภาพของท่านเนี่ยอายุร้อยกว่าปีเห็นไหมครับ อืม เก่าสุดๆนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยสำคัญตรงด้านหลังเนี่ย เป็นเสือ สาริกาเป็นเสือสาริกาฮะ แล้วก็มีเชือกเก่าด้วยนะมีเชือกเก่ามีภาพถ่ายของท่านเห็นไหมครับมีภาพถ่ายของท่าน แล้วก็บรรจุอยู่หลังภาพถ่ายก็คือ เป็นเขี้ยวเสือเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็มีรอยจานรอยอะไรนี่ ชัดเลยนะครับอันนี้ก็เขี้ยวเสือเหมือนกันเห็นไหมครับเก่าเลยเนี่ยสองชิ้นเนี่ยเก่าเลยเห็นไหมครับ นนนะครับ ผมก็ไม่อยากจะแกะออกมานะตัวนี้ไม่อยากจะแกะออกมาอยู่ในกรอบอย่างนี้ดีแล้วครับ <laughs> อยู่ในกรอบอย่างนี้ดีท่านดูดีสวยนะเสือปากหุบเหมือนกันเป็นเสือสาริกานะครับแล้วก็เขี้ยวเสือเก่ามากเห็นไหมครับ เนี่ยอยู่ในกรอบอย่างนี้เก่าแล้วก็ดูได้สิครับ ดูเชือกสิครับ นี่เห็นไหมครับ โน่นเห็นไหมครับใสปิ้งเลย เป็นเขี้ยวเสือที่ดูง่ายทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ยดูภาพถ่ายของท่าน อืม สุดยอดความคลาสสิกนะ อันนี้สุดยอดความคลาสสิกเลยนะครับ ดูเขี้ยวเสือทีครับ อือ สองชิ้นเนี่ยนะครับ งามทั้งคู่นะผมว่านะ งามทั้งคู่เลย แต่รู้สึกว่าตัวที่เลี่ยมเนี่ยจะเล็กกว่านะ ตัวที่เลี่ยมนี่จะเล็กกว่า จะเล็กกว่าตัวที่อยู่ในกรอบนะครับ เล็กกว่า นะครับ สวยทั้งคู่นะฮะ ธรรมชาติมาจัดจ้านทั้งคู่เลยนะครับ จัดจ้านทั้ง เชือก เขี้ยวเสือ แล้วก็ภาพถ่ายของท่านนะครับ เก่ามาก เก่ามาก เก่ามากนะครับ เก่ามาก นี่ อันนี้ก็แกะจากปลายเขี้ยว เราเรียกว่าเสือสาริกาของหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ นี่ ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นของที่หายากมากทั้งคู่นะครับ นี่ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ แดดไล่ <laughs> แดดไล่แล้ว <coughs> โอเค <coughs> พี่น้องครับ ก่อนจะจบวิดีโอนี้นะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมนะ อยากจะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ท่านสามารถมาที่ทางเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาให้ท่านได้ชมอยู่เป็นประจำประจำนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังเขาได้ ได้ทราบ ได้เห็นวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เก่าๆประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบผมวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।